สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเรามาถึงเป้าหมายแล้วครับเป้าหมายที่เราจะ ทำการไถ <laughs> สิบสองไร่มาเลยมาเลยมาเลย ถอยมาถอยมาถอยมาเลย ไอ้ฮิงครับ ทั้งขับทั้งไปทั้งกลับแหละ เรามาทิ้งไว้ตรงนี้แหละ เราบอกเป้าหมายแล้วครับ วันสงกรานต์เราไม่หยุดครับ หางานให้อาฮิงทำได้มีเงินใช้ครับเพราะว่าสงกรานต์ทุกวันนี้ไม่มีการสาดน้ำกันแล้วครับ ก็นี่เลยทำงานอย่างเดียว ถอยมาถอยมา ถอยตรงมาตรงมา อีกอีก อีก พอ หนุนล้อกัน ไปจัดการลง ออกไม่ได้ ไม่ได้ปะ นี่แหละไถตรงนี้แหละฮิงเนี่ย อุ้ยฝั่งนู้นปลูกอ้อยไว้ฟอร์ด เดี๋ยวไปดู
ไหนตรงนี้ตรงไหน
นู่นสุดนู่นอ่ะ
คุณปยะคุณปยางอ่ะ
เออนั่นแหละไถให้มันกบไอ้พวกร่องอันนี้เห็นไหม อันไหนที่เป็นตอเราก็ดันดันออกก็ได้ แล้วแต่ไอ้ฮีเนี่ย แล้วเองแต่แล้วแต่เองจะทำอ่ะ แต่ต้องทำให้เขาให้ดีเด้อ แล้วโซ่ออกก่อน โอเค ลงเลยแล้วก็ เองต้องปรับ แต่งผานใหม่เพราะว่าไถตัวนี้มันเอียงเนาะ
ไหน
มันเอียงอ่ะ
ปรับแล้วเมื่อวานไทยเมื่อวาน
อ๋อวานไถหรอวะ งั้นไถอยู่ไหนวะ
ไอ้รู้แล้ว
บ่อ๋อ ถอยเลย เดี๋ยวเองอยู่คนเดียวกันเด้อเดี๋ยวโทรหาเด้อ เราเอาหินมาปล่อยครับ เซียนนายฮีเนี่ยขับรถไถอ่ะสุดยอดเลย ตอนขึ้นง่ายตอนลงมันอาจจะยากนิดนึง ยากไหม <laughs> มองซ้ายมองขวา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตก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 ทางนู้นตกแล้ว ล้อใหญ่อ่ะมันตกฝั่งนู้นอ่ะ ขึ้นก่อน เออ ฮะ ไปไหม ว่ามันตกเลยตะแคงจบเลย <laughs> เอาเลย มาตรงมา ตรงเลย ดูล้อหน้าด้วย ตอนลงมันจะยากนิดนึงครับเพราะว่ามันพอดี ไม่พอดีกับล้อหรอก คาบลูกคาบดอก เรียบร้อยครับ นะ โอเค เรียบร้อยครับ มาได้ไหม โอ้ เฮ้ยกินกาแฟหรือว่าเอ็มร้อย อ๋อกาแฟครับเดี๋ยวเราซื้อกาแฟให้ไอฮีครับ เอาทั้งกาแฟทั้งเอ็มร้อยแหละ ปิดอีกล็อกหนึ่งวะมันมันมีสองล็อกอ่ะ เอ้ยนั่นแหละ ไฟมันจะหมด
ไม่หมดดอกไม่เหมือนร็อกกี้ดิ
ใช่ไหม
เหมือน
ไม่เหมือนวะ เฮ้ย อ่ะ มีมีขนมด้วยเองกินแค่นี้แหละเดี๋ยวตอนบ่ายๆเดี๋ยวจะเอ้ยเที่ยงเที่ยง
มีน้ำขวดไหม
มีขวดใหญ่อยู่ในรถแหละ ที่ใหญ่ตอใหญ่ๆเนี่ยเราดันออกมาข้างนอกได้ไหม นี่ครับสิบสองไร่ ฝั่งนู้นฟอร์ดครับปลูกอ้อย อันนี้เสียน้อยครับมาถ่ายให้ครับ แบบนี้ยกล่องล่องลำบากเราต้องมาไถกลบครับ ไถกลบให้มัน ให้มันเป็นพื้นเดียวกัน โอ้ทำได้สะอาดมากครับฟอร์ดเจ้าฟอร์ดเนี่ย เดี๋ยวให้ฮิงเป่ากรองกันครับ อันนี้เราเป่ากรองนอกสถานที่ เป่าหม้อน้ำด้วย ครับกรองต้องเป่าทุกวันนะ แต่ไส้ในไม่ต้องเป่าครับ นานๆเราจะเป่าหนึ่งครั้งแต่ว่าเราเปลี่ยน เปลี่ยนทุกทุกกี่ชั่วโมงไม่รู้แต่เราเปลี่ยนสองครั้งแล้วสามครั้งแล้วครับ ก็เป่าแต่ ว่าอันนี้ทำไมมันยืมเนี่ยวะ เติมน้ำมันเนี่ย มันเยิ้มหมดเลย เดี๋ยวให้ฮิงเป่าออกให้หมด ทีนี้เป่าไอ้คราบน้ำมันนี่ออกเลยเด้อ ข้างในอ่ะ ข้างในเนี่ย ข้างในข้างในนั่นน่ะไอเออนั่นแหละ โอ้เขาตัดต้นมัน เรียบร้อยแล้วครับเตรียมปลูกแล้ว อ่ะต้นนี้มันล้มนี่หว่า เดี๋ยวยกให้เขากัน ไม่พอหรอกเนี่ย ต้นมันนิดเดียวเอง ตากแดดเลย อันนี้เองไถให้มันลึกบ่
ไง
เนี่ยปรับตรงนั้นแหละ
หวานให้มันเสมอให้มันกินเสมอ
อ๋อให้กินเสมอบ่ เซียนฮี เซียนไหม
พอทำได้
อ๋อพอทำได้บ่ กลัวเปื้อนบ่ กลัวเปื้อนบ่
เพื่อนละเนาะ
ไถแล้วไม่เป๋แล้วใช่ไหม
มันกินไงตอนนั้นที่มันเป๋ <coughs> ที่มันเป๋มันกินแต่ข้างหน้า
บ่
ให้มันกินข้างหลัง
ที่เช็ดเขา อุ้ย ยางข้างหน้าก็ไปหมดแล้วครับเดี๋ยวต้องได้เปลี่ยน เราเปลี่ยนให้ล้อสูงๆได้ไหมไอ้ตัวเนี้ย
ได
เฮ้ย้
ถ้าไปจุงอยากเปลี่ยน
มันมันวิ่งได้ไหมล่ะมันไอ้สะดวกไหม มันคือไหม
แล้วมันก็วิ่งได้แค่จุดนี้เป็นยางใหญ่เฉย
บ่ ไปเดี๋ยวดูอาฮีงไถสักหนึ่งล่องก่อน แต่ก่อนตรงนี้มีแต่ป่าครับ เสียน้อยจัดจน เกลี้ยงหมดเลย ลึกเลยเนาะฐานสามของฟอร์ดอะ กลบก่อน ลึกมาก <laughs> เฮ้ยลึกไถฝั่งนี้ว่ะ เฮ้ย <laughs> เนี่ยมันเริ่มเรียบแล้ว โอ้ โอ้ยตาย รถไถมันเล็กเกิน <laughs> ต่อยางดิ เอ๊ะต้องมีคนมาเก็บต่อยางออกด้วย อ้าวเรียบร้อย ถ้าใครออกรถไถอ่ะต้องออกรถไถใหญ่ๆครับเวลาไถสวนไถอะไรเงี้ย รถเล็กๆเนี่ยไว้ไถนา เออ แล้วดันกลบเลยไม่ได้ป่ะ ดันกลบไม่ได้ป่ะ แล้วค่อยไถ ช้าตรงนี้แหละ แล้วแต่ฮีจะจัดครับ โอ้ อ่ะเดี๋ยวให้ฮิงทำครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับเดี๋ยวเรามาดูความเคลื่อนไหวของไอฮิงทีหลัง บ๊ายบายครับสวัสดีครับ